จากเรื่องของอากาศไปดูปัญหาขยะนะครับ ตอนนี้ยังคงเป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็หลายจังหวัดก็ยังมีขยะล้นเมืองครับ หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดเชียงรายที่ยังพบปัญหาขยะตกค้างในพื้นที่ต่อเนื่องครับ แต่ดูทางออกของปัญหานี้มันจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อมีความพยายามในการที่จะสร้างโรงไฟฟ้า พลังงานขยะงบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทนะครับ ข้อดีส่วนหนึ่งก็คือนอกจากจะมีไฟฟ้าใช้แล้ว ก็ยังสามารถกำจัดขยะได้ด้วยแต่คุณโกวิทบุญธรรมไปพบว่าตอนนี้คนในพื้นที่ก็ยังมีความเห็นที่ต่างกันอยู่นะครับ เรื่องนี้ต้องฟังความเห็นให้รอบด้านครับ
ชาวบ้านในตำบลสันไทรงามอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายถือป้ายประท้วงริมถนนทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อคัดค้านโรงงานไฟฟ้าจากขยะ หลังจากที่ผ่านมามีการเปิดรับฟังความคิดเห็นการศึกษาความเป็นไปได้โครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า ชาวบ้านบางส่วนระบุว่ายังกังวลผลกระทบมลพิษด้านสิ่งแวดล้อมเพราะจะมีการขนขยะจำนวนมากทั่วจังหวัดเชียงรายเข้าพื้นที่
กังวลมากที่สุดก็คือความต่อไปมันคงจะมีกลิ่นเหม็นมีอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ อากาศนี่มันคงจะเป็นพิษแน่นอน เพราะว่าความร้อนของขยะ มันต้องเก็บไม่ได้แน่นอน มันจะเก็บที่ไหนล่ะ ที่เขาบอกเขาจะกำจัดกลิ่นไม่ให้ออกมา ไม่เชื่อ บอกเลยว่าไม่เชื่อ ไม่มั่นใจเลยตรงนี้
หลายหมู่บ้านครับที่ประท้วงกันนะครับ แต่ว่าข้อมูล ที่แน่ชัด ที่จะสื่อสารกับประชาชนนะยังจากอบต.จากเทศบาลเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ รู้แต่ว่าที่มานำเสนอก็คือบอกแต่ข้อดีของโรงงานว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อดี100 กว่าอย่าง แต่ข้อเสียไม่พูดถึงสักข้อ ทีนี้ถ้าเรามา พูดถึงข้อเสียของโรงงานตรงนี้ ไม่มีโรงงานไหนแล้วครับ ที่จะเป็นระบบปิด 100% ไม่มีมลพิษออก นะครับ อย่างน้อยกลิ่น ต้องออก
ด้านผู้บริหารเทศบาลตำบลสันไทรงามระบุถึงความจำเป็นการก่อสร้างพร้อมระบุยังอยู่ขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นให้รอบด้าน
โครงการที่คณะผู้บริหารนำเสนอต่อสภา นะครับเป็นโครงการที่ เผาขยะได้ไม่เกินนะครับไม่เกินวันละ700ตัน นะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงอยู่ระยะที่2นะครับคือ การสอบถามชาวบ้าน ขอความคิดเห็นขอความเป็นชอบ
การเผาเป็นการเผาปิด นะครับเผาปิดขยะ จะมีการกรองฝุ่น คือระบบของเขาเนี่ยครับโรงงานประมาณ 2,000 ล้านไม่ธรรมดาคือเทคโนโลยีนี้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ นะครับคือเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมาก นะครับคือน้ำอะไรที่อยู่ในบริเวณเขาสามารถ บำบัดและก็เอามาใช้ใหม่
โครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยโดยแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าของเทศบาลตำบลสันทรายงามคาดว่าจะก่อสร้างด้วยงบประมาณราว 2,000 ล้านบาทโดยเอกชนเป็นผู้ลงทุนทั้งหมดมีขนาดกำลังผลิตไฟฟ้า 9.9 เมกะวัตต์โดยเมื่อวันที่ 22-26 มกราคมที่ผ่านมามีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนและผู้เกี่ยวข้องจาก 7 หมู่บ้านในตำบลและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน 722 คนเห็นด้วย 702 คนคิดเป็นร้อยละ 85.41 และไม่เห็นด้วย 120 คนคิดเป็นร้อยละ 14.60 โดยขั้นตอนต่อจากนี้จะมีการทำข้อตกลงกับท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดเชียงรายในการกำจัดขยะ หากแล้วเสร็จจะเข้าสู่คณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อพิจารณาเข้าสู่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและให้รัฐมนตรีเห็นชอบ โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน